Check. Palace, would you join me?
สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับ เราออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับสำหรับวันนี้เสาร์ที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้นะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ อิสราเอลโจมตีทางอากาศใส่เฮซบอลลาห์และอิหร่านนั้นยืนยันว่าจะไม่อ่อนข้อให้ และเรื่องราวอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะครบ หนึ่ง ปีแห่งสงครามอิสราเอลฮามาสในวันที่ เจ็ด ตุลาคมครับวันนี้มีรายงานเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เรียกว่าความเจ็บปวดร่วมกันทั้งกายและใจจากสงครามครั้งนี้ ที่สหรัฐครับประธานาธิบดีโจไบเดนลงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้ตรวจสอบความเสียหายจากเฮอริเคนเฮลีนซึ่งเป็นพายุที่สร้างความเสียหายรุนแรงที่สุดในรอบ สิบเก้า ปีของสหรัฐ และต่างชาติจับตามองกัมพูชา ที่มีการจับนักข่าวสืบสวนสอบสวนมือรางวัลนะครับ เรื่องราวเศรษฐกิจอเมริกันตัวเลขการจ้างงานในสหรัฐดีกว่าคาดสะท้อนตลาดแรงงานอย่างสุดสตรอง และช่วงท้ายรายการวันนี้ครับแรปเปอร์ เอ็ม เอ็น เอ็ม แห่งยุค เก้าสิบ นั้นเขาจะเป็นคุณตาแล้วครับ ท้ายสุดรายการวันนี้ครับ บีเวอร์เซเลบสหรัฐนั้นกระตุกปมเรื่องราวที่มีคนโต้แย้งว่าเลี้ยงให้คนดู ให้คนนั้นดูในสวนสัตว์หรือว่าปล่อยคืนสู่ป่าดีกว่ากันทั้งหมดในรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้ครับ ครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับเป็นวันเสาร์ที่ประเทศไทยและความขัดแย้งในตะวันออกกลางนั้นก็ยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับอีกสองวันเท่านั้นก็จะครบรอบหนึ่งปีสงครามอิสราเอลฮามาสซึ่งได้ขยายวงกว้างนะตัวอย่างที่เราจะพูดถึงก็คือ
ครับ
สงครามที่กระจาย ไปสู่ระหว่างอิสราเอลและเลบานอนคุณผู้ชม ซึ่งในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับจากแรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดนะครับอิสราเอลนั้นก็กล่าวว่าได้โจมตีพุ่งเป้าไปที่ศูนย์ข่าวกรองของกลุ่มเฮซบอลลาห์ในเลบานอนในช่วงค่ำคืนครับการโจมตีทางอากาศใส่กรุงเบรุตครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการที่ทำให้ชาวเลบานอน หนึ่งล้านสองแสนคนต้องอพยพออกจากที่อยู่ของตนโดยรัฐบาลเทลอาวีฟมีเป้าหมายจัดการผู้ที่อาจจะขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ของเฮซบอลลาห์ที่ชื่อนายฮัสเซมซาฟิดินนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เองคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
อิสราเอลนั้นสามารถสังหารผู้นำของเฮซบอลลาห์ ที่ชื่อฮัสซาน นัสราลานะครับและในเวลานี้ก็ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดถึงชะตากรรมของซาฟิดินที่หลายคนนั้นคาดว่าอาจจะขึ้นมาเป็นผู้นำแทนนัสราลาครับ ทางด้านอิหร่านก็มีปฏิกิริยาเช่นกันคุณผู้ชมผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมนีบอกกับประชาชนที่มารวมตัวกันจำนวนมากที่กรุงเตหะรานว่าอิหร่านแล้วก็พันธมิตรในภูมิภาคนั้นจะไม่อ่อนข้อต่ออิสราเอลนะครับ สองวันก่อนหน้านั้นนะครับอิหร่านก็ยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอลถือเป็นการเพิ่มอุณหภูมิความขัดแย้งนะครับหลังจากที่กองกำลังเทลอาวีฟนั้นส่งทหารรุกเลบานอนภาคพื้นดินในสัปดาห์นี้ ส่วนหนึ่งของการยิงใส่อิสราเอลโดยอิหร่านนั้นก็เป็นการตอบโต้ที่อิสราเอลนั้นสังหารนัสราลานั่นเองนะครับ กองทัพอิสราเอลกล่าวว่าปฏิบัติการของฝ่ายตนนั้นมุ่งเป้าไปที่ชุมชนใกล้กับแนวชายแดนที่ติดกับเลบานอนอย่างไรก็ตามนะครับอิสราเอลไม่ได้ระบุว่าจะเข้าไปในเลบานอนลึกเท่าใดและยาวนานเท่าใดในปฏิบัติการภาคพื้นดินครั้งล่าสุดนี้นะครับ ท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับราคาน้ำมันโลกก็พุ่งขึ้นครับเนื่องจากความกังวลว่าจะมีการสู้รบต่อแล้วก็กังวลด้วยว่าอิสราเอลนั้นอาจจะโจมตีแหล่งน้ำมันของอิหร่านนะครับสำหรับสรุปความขัดแย้งใน เลบานอนนะทางรัฐบาลของเลบานอนก็บอกว่า มีผู้เสียชีวิตกว่า สองพัน คนในช่วงปีที่ผ่านมาซึ่งจำนวนมากของ สองพัน คนนี้เสียชีวิตในช่วงสองสัปดาห์นี้เองนะครับทางการของเลบานอนก็กล่าวโทษอิสราเอลว่าพุ่งเป้าไปที่พลเรือนขณะที่ฝ่ายอิสราเอลก็ตอบกลับนะครับว่าฝ่ายเฮซบอลลาห์นั้นใช้พลเรือนนั้นเป็นเกราะกำบังหรือว่าเป็นโล่มนุษย์นั่นเองนะครับ
ครับนั่นก็คือรายงานความขัดแย้งของแนวรบล่าสุดที่กำลังเกิดขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าอีกไม่นานก็จะครบรอบวาระหนึ่งปีของสงครามในกาซานะครับและคู่ขนานกับสงครามก็คือเรื่องราวของความสูญเสียที่มีคำถามว่าสูญเสียกันไปแล้วเท่าไหร่ในการสู้รบกันครั้งนี้และในเรื่องนี้ครับองค์การอนามัยโลกก็ได้ออกมาพูดถึงและก็เรียกร้องให้เกิดการยุติสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าเป็นความทุกข์ทรมานเกินคำบรรยายต่อพลเรือนครับ
ครับ
องค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ กล่าวว่าการโจมตีอันโหดร้ายโดยนักรบฮามาสและกลุ่มติดอาวุธอื่นๆในอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วได้ก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่นำมาซึ่งการเสียชีวิตและบาดเจ็บของประชาชนหลายหมื่นคน ซึ่งยังไม่รวมถึงการที่คนหลายล้านต้องย้ายถิ่นฐานจากสถานที่พำนักของตนเองในอิสราเอล กาซา เวสต์แบงก์ และล่าสุดก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเลบานอนครับ นายแพทย์มิเชลเทียเรนผู้แทนพิเศษของ ดับเบิลยู เอช โอ ในภารกิจที่เกี่ยวกับอิสราเอลบอกกับผู้สื่อข่าวในกรุงเจนีวาในวันศุกร์ว่าสำหรับอิสราเอลเหตุการณ์นองเลือดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมนั้นรุนแรงเทียบได้กับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในสหรัฐเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันหนึ่ง หรือที่เรียกว่าเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น เขากล่าวด้วยว่าเนื่องจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางตอนนี้คนหลายหมื่นคนยังคงจมอยู่ในซากปรักหักพังและระบบสาธารณสุขได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ ดับเบิลยู เอช โอ ผู้นี้ยังได้กล่าวถึงการขาดแคลนยารักษาโรคเชื้อเพลิงของจำเป็นอื่นๆและบุคลากรที่ทำงานด้านสาธารณสุขโดยองค์การอนามัยโลกกล่าวว่าสถานที่ที่เกี่ยวกับบริการสาธารณสุขในกาซาถูกโจมตีไปทั้งหมดอย่างน้อย ห้าร้อยสิบหก ครั้งและมีผู้เสียชีวิต เจ็ดร้อยหกสิบห้า รายโดยในเวลานี้โรงพยาบาลในกาซานั้นใช้ได้เพียงครึ่งเดียวและแต่ละแห่งก็ไม่สามารถให้บริการได้อย่างเต็มที่ส่วนศูนย์ดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนเหลือที่เปิดทำการได้เพียง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ดับเบิลยู เอช โอ ยกตัวอย่างบริการด้านการแพทย์ที่สำคัญแต่ว่าไม่มีให้กับประชาชนในกาซาว่าประกอบด้วยการทำแขนขาเทียมการรักษามะเร็งการผ่าตัดเฉพาะทางสำหรับเด็กเป็นต้น ด้านอายาดิลสปาเบคอฟเจ้าหน้าที่ ดับเบิลยู เอช โอ อีกรายหนึ่งกล่าวว่าคนอย่างน้อย สองหมื่นสี่พันเก้าสิบ คนต้องเจ็บปวดกับอาการบาดเจ็บที่รุนแรงถึงชีวิตเนื่องจากความขัดแย้งและกล่าวด้วยว่าเรากังวลอย่างยิ่งต่อผลกระทบจากความขัดแย้งต่อสุขภาพจิตของคนในกาซาซึ่งมีคนกว่า สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน รายถูกตรวจพบว่ามีความผิดปกติด้านสุขภาพจิตตั้งแต่ก่อนสงครามนอกจากนี้ยังมีเด็กกว่า สองหมื่น คนที่ป่วยจากภาวะขาดอาหารจนต้องเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เดือนมกราคมในจำนวนนี้มี สี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คนที่อยู่ในขั้นรุนแรงจนมีความเสี่ยงต่อชีวิตหากไม่ได้รับความช่วยเหลือ ดับเบิลยู เอช โอ ยังได้เตือนถึงความเสี่ยงของโรคระบาดเช่นโรคท้องเสียฉับพลันหรือการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจขั้นรุนแรงซึ่งคิดเป็นร้อยละแปดสิบของคนป่วยที่อยู่ในการรายงานช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้สปาเบคอฟห่วงว่าสถานการณ์อาจเลวร้ายลงในฤดูหนาวที่จะมาถึงครับอย่างไรก็ตามยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างจากการที่เจ้าหน้าที่นั้นน่าจะสามารถบริหารจัดการจัดบริการวัคซีนป้องกันโปลิโอรอบที่สองระหว่าง สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมได้สปาเบคอฟกล่าวว่ากำลังประสานงานกับเจ้าหน้าที่อิสราเอลในการหารือในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เพื่อยืนยันว่าจะสามารถดำเนินการในช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมได้หรือไม่โดยเขากล่าวว่าน่าจะสามารถให้วัคซีนและวิตามินเอเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันกับเด็กๆจำนวนมากกว่า ห้าแสน คนทั้งนี้เจ้าหน้าที่องค์การอนามัยโลกเตือนว่าการที่อิสราเอลมักสั่งให้ประชาชนอพยพรวมทั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องยังคงสร้างความปั่นป่วนต่องานด้านมนุษยธรรมในกาซาครับ
ครับเมื่อสักครู่ที่คุณเยี่ยมยุทธพูดถึงปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับก็เริ่มต้นจากวันที่
ครับ
เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วนะครับที่ฮามาสนั้นบุกโจมตีเข้าไปในอิสราเอลแล้วก็ทำให้มีคนเสียชีวิตในตอนนั้นถึง หนึ่งพันสองร้อย คนแล้วก็อีก สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ยถูกจับตัวไปตามข้อมูลของฝ่ายอิสราเอลแล้วก็จากนั้นนะต่อมาอิสราเอลนั้นก็โจมตีกลับเป็นเหตุให้ผู้คนนะในดินแดนของปาเลสไตน์เสียชีวิตรวมกันแล้วเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพัน คนตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของกาซานะครับ เอาละครับจากความสูญเสียที่ตะวันออกกลางนะครับมาที่ความสูญเสียที่สหรัฐกันบ้างนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนั้นลงพื้นที่ในรัฐจอร์เจียวันพฤหัสบดีนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบความเสียหายจากเฮอริเคนเฮลีนหลังจากเดินทางไปรัฐฟลอริดาครับ ขณะนี้จำนวนผู้เสียชีวิตจากพายุลูกนี้อยู่ที่อย่างน้อยสองร้อยคนทำให้เฮลีนนั้นเป็นเฮอริเคนที่สร้างความเสียหายบนแผ่นดินใหญ่สหรัฐรุนแรงที่สุดตั้งแต่เฮอริเคนคาทรีนาเมื่อสิบเก้าปีก่อนนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวต่อประชาชนในรัฐจอร์เจียว่าพวกคุณนั้นต้องผ่านสถานการณ์นรกมา งานของเราก็คือช่วยคนให้ได้มากที่สุดนะครับ ผู้ว่าการรัฐจอร์เจียไบรอันเคมป์ระบุว่าในรัฐของตนนั้นมีผู้เสียชีวิตจากเฮลีนสามสิบสามคน ก่อนหน้าในวันเดียวกันครับโจไบเดนเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปยังพื้นที่ในรัฐฟลอริดาที่ได้รับผลกระทบหนักจากพายุลูกนี้และเดินสำรวจพื้นที่และเยี่ยมประชาชนที่เมืองคีตันบีช เมื่อวันพุธนะครับไบเดนแล้วก็รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสเดินทางไปหลายพื้นที่ในเขตตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐซึ่งเป็นพื้นที่ความเสียหายโดยแฮร์ริสนั้นไปที่เมืองออกัสตารัฐจอร์เจียส่วนไบเดนเยือนนอร์ทแคโรไลนาและเซาท์แคโรไลนานะครับ เฮอริเคนเฮลีนนั้นพัดเข้าฝั่งสหรัฐเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับบริเวณอ่าวของรัฐฟลอริดา จากนั้นก็พัดกระหน่ำใส่จอร์เจียนอร์ทแคโรไลนาเซาท์แคโรไลนาเทนเนสซีแล้วก็รัฐเวอร์จิเนียซึ่งเป็นรัฐที่ติดกับกรุงวอชิงตันด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินและหน่วยกู้ภัยกำลังทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อช่วยผู้ที่ยังติดค้างอยู่ในพื้นที่ต่างๆรวมทั้งนำอาหารเข้าไปให้และเก็บสิ่งกีดขวางทางสัญจร ขณะนี้ยังมีคนอีกหลายร้อยคนที่ยังสูญหายเนื่องจากพายุลูกนี้ครับคุณผู้ชม
ครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาพอากาศบริเวณกรุงวอชิงตันแล้วก็เวอร์จิเนียที่ผมได้อยู่อาศัยเนี่ยก็
ครับ
มีความอึมครึมนะครับแล้วก็ฝนตกเบาๆแต่ว่าต่อเนื่องยาวนานก็คงจะเป็นหนึ่งในอิทธิพลของสภาพอากาศที่กำลังดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ครับ
ไปดูกันที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันบ้างครับข่าวต่อไปเป็นเรื่องราวของเสรีภาพสื่อครับกลุ่มสื่อและประชาสังคมและสถานทูตเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาปล่อยตัวเมฆดาราผู้สื่อข่าวมือรางวัลที่เปิดโปงเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์อาชญากรรมออนไลน์และสื่ออิสระน้อยรายนะครับที่ยังเหลืออยู่ในประเทศครับหลังจากถูกจับกุมตัวด้วยข้อหายุยงปลุกปั่นให้สังคมเกิดความไม่สงบครับ สถานทูตสหรัฐประจำกัมพูชาโพสต์บนแพลตฟอร์ม X ว่ารู้สึกกังวลใจกับการจับกุมผู้สื่อข่าวรายนี้ผู้มีบทบาทโดดเด่นในการต่อต้านการค้ามนุษย์และมิจฉาชีพออนไลน์และเรียกร้องให้เขาได้รับอิสระ เมฆถูกจับกุมในวันจันทร์และสื่อรัฐบาลกัมพูชาก็ยืนยันครับในเวลาต่อมาว่าเขาถูกจับกุมในข้อหายุยงปลุกระดมสืบเนื่องจากโพสต์ในโซเชียลมีเดียที่เผยแพร่เมื่อสิ้นเดือนกันยายน เมฆดาราอยู่ระหว่างการคุมขังระหว่างพิจารณาคดีที่เรือนจำในจังหวัดกันดาลและหากศาลพิพากษาว่ามีความผิดก็อาจได้รับโทษสูงสุดเป็นโทษจำคุก สูงสุดสองปีครับ สื่อในประเทศรายงานข้อมูลจากครอบครัวของเขาที่ระบุว่ารถที่มีเมฆดาราและครอบครัวอยู่นั้นถูกสกัดขณะเดินทางจากสีหนุวิลไปยังกรุงพนมเปญจากนั้นมีตำรวจที่มากับรถของทหารและรถคันอื่นอีกห้าคันมาอ่านหมายจับยึดโทรศัพท์ของเขาไปและบอกให้สมาชิกของครอบครัวอยู่ในรถ ศาลแขวงกรุงพนมเปญออกแถลงการระบุว่าเมฆดาราถูกกล่าวหาว่าปลุกระดมให้เกิดความไม่สงบในสังคมและตัวเขานั้นยอมรับผิด องค์กรสิทธิมนุษยชน Amnesty International ออกแถลงการว่าข้อหาดังกล่าวถูกใช้ในการปิดปากผู้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเมฆดาราถูกคุมขังจากการใช้เสรีภาพในการแสดงออกและเรียกร้องให้ปล่อยตัวเขาโดยไม่มีเงื่อนไข ด้านกลุ่มการประชุมต่อต้านคอร์รัปชันนานาชาติออกแถลงการสนับสนุนผู้สื่อข่าวรายนี้และขอให้ทางการกัมพูชาเคารพสิทธิและดำเนินกระบวนการทางคดีอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม เมื่อปีที่แล้วเมฆดาราได้รับการยกย่องเป็นทิปฮีโร่ซึ่งเป็นรางวัลจากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐที่มอบให้กับผู้มีบทบาทโดดเด่นในการต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับ เมฆดาราถูกจับกุมหลังจากเจ้าหน้าที่ในจังหวัดไพรแวงกล่าวหาว่าเขาโพสต์ข่าวปลอมหลังเผยแพร่ภาพบันไดคอนกรีตที่ถูกทำลายในศาสนสถานแห่งหนึ่งของจังหวัดดังกล่าว โฆษกกระทรวงข้อมูลข่าวสารของกัมพูชาระบุในแถลงการว่าเมฆดาราถูกตั้งข้อกล่าวหาจากเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชน ทั้งนี้ครับผู้สื่อข่าวรายนี้ในตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็รายงานข่าวเกี่ยวกับการปฏิบัติการของมิจฉาชีพในกัมพูชาและเคยถูกตำรวจควบคุมตัวขณะรายงานเรื่องดังกล่าวด้วยครับโดยหนึ่งในผลงานที่เป็นที่รู้จักก็คือผลงานข่าวที่เชื่อมโยงถึงลียงพัฒน์สมาชิกวุฒิสภาผู้มั่งคั่งแห่งกัมพูชากับธุรกิจมิจฉาชีพหลายแห่งโดยต่อมาสหรัฐประกาศมาตรการคว่ำบาตรสวรายนี้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ที่ผ่านมาสื่อมวลชนที่รายงานเรื่องธุรกิจสแกมเมอร์ในกัมพูชามักเผชิญกับความเสี่ยงครับเพราะข่าวลักษณะนี้กระทบภาพลักษณ์ของรัฐบาล ด้านองค์กรสื่อไร้พรมแดนหรือว่า ไอ เอส เอฟ จัดอันดับเสรีภาพสื่อของกัมพูชาอยู่ที่ลำดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่ากระทรวงข้อมูลข่าวสารจะยืนยันว่ากัมพูชานั้นมุ่งมั่นสนับสนุนเสรีภาพของสื่อมวลชนก็ตามครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธครับคุณผู้ชมกำลังอยู่ในรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะครับสามารถเข้ามาดู live stream ของเราตอนนี้นะครับได้ทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ VOA Thai นะครับทั้งยังติดตามข่าวสารอื่นๆได้ทั้งในช่องทาง ไอ จี X แล้วก็ Spotify นะครับสำหรับรายการต่างๆของเรานะครับยังมีรายการสอนภาษาอังกฤษนะครับซึ่งหลายคนนะที่ฟังพอดแคสต์นี้แล้วเนี่ยบอกว่าได้ประโยชน์มากเลยนะครับติดตามรายการนี้นะครับไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเราแล้วก็คลิกที่รายการสอนภาษาอังกฤษส่วนคุณเยี่ยมยุทธเองนะก็มีพอดแคสต์ของเขานะครับเป็นรายการคุยข้ามโลกที่จะจับประเด็นในสหรัฐหรือไทยที่ทั้งสองฝั่งมหาสมุทรนั้นสามารถที่จะยึดโยงแล้วก็เข้าใจและนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับทั้งเรื่องการศึกษาอาชญากรรมนะครับเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมกันของชาว แอล จี บี ที คิว ก็เคยเล่ามาแล้วหลายข่าวนะครับทั้งหมดในเว็บไซต์ของเรา วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นั้นมีให้คลิกและดูได้ครับครับวันนี้ซึ่งยังเป็นวันศุกร์ที่อเมริกานะครับตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กก็ยังเปิดทำการแล้วก็ณเวลาปิดนั้นต่างอยู่ในแดนบวกกันทั้งสิ้นคุณผู้ชมดาวโจนส์นั้นปิดบวก สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก จุดมาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เอส แอนด์ พี ขึ้น ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม มาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด NASDAQ บวก สองร้อยสิบเก้าจุดสามเจ็ด ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดห้า ราคาทองคำลดลง ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์กับอีก ยี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสาม บาทกับอีก ยี่สิบเก้า สตางค์คุณเยี่ยมยุทธ
ครับข่าวต่อไปยังอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ที่สหรัฐเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยเมื่อวันศุกร์นะครับว่ามีการจ้างงานในประเทศเมื่อเดือนกันยายนจำนวน สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ตำแหน่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีกว่าคาดและก็สะท้อนถึงภาคแรงงานที่ยังแข็งแกร่งครับตัวเลขดังกล่าวจะเติบโตชัดเจนจากเดือนสิงหาคมซึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน และช่วยทำให้อัตราคนว่างงานเดือนกันยายนนั้นลดลงมาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนหน้านั้น ในส่วนของค่าแรงก็มีการขยับขึ้นเช่นกันนะครับ โดยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดือนสิงหาคม และยังเป็นตัวเลขที่ดีกว่าที่คาดเอาไว้อีกด้วย โดยทิศทางเศรษฐกิจที่ดีกับเงินเฟ้อที่อ่อนตัวทำให้ระบบธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดลดดอกเบี้ยเมื่อเดือนที่แล้วเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี โดยปรับดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเฟดบอกได้ว่าอาจลดดอกเบี้ยต่อเนื่องต่อไปจากนี้ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็นักลงทุนนั้นก็ลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับจึงเห็นดัชนีต่างๆอยู่ในแดนบวกนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับต้องดูต่อไปนะว่าแรงซื้อนี้จะดำเนินไปได้ไกลสักเท่าใดนะครับเอาละครับข่าวต่อมานั้นอยากจะขอเสียงเด็กยุค
ครับ
เก้าสิบ นะครับ ใครที่เติบโตมากับเพลงแรปของ Eminem นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าเพลงอะไรนั้นเป็นเพลงโปรดนะครับแต่แน่นอนว่าเด็กยุค เก้าสิบ นะต้องทราบว่าเขาเนี่ยดังจากการเป็นนักร้องเพลงแรปซึ่งเป็นคนผิวขาวเยี่ยมยุทธ
ครับ
เราก็เติบโตมานะแล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเนี่ย อายุอานามของคนที่ใกล้เคียงกันเนี่ย
ครับ
เขาจะกลายเป็นคุณตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อลุ้นนะกำลังจะจะเป็นคุณตานะเพราะว่านะฮะ Eminem นั้น ซึ่งเป็นแรปเปอร์ดาวค้างฟ้าจากยุค เก้าสิบ เผยในคลิปวิดีโอเปิดตัวซิงเกิลใหม่ที่ชื่อเพลง Temporary ว่าเขากำลังจะเป็นคุณตาคุณผู้ชม เพลงดังกล่าวนั้นอยู่ในอัลบั้มล่าสุด The Death of Slim Shady Coup de Grace ของ Eminem นะครับและจะเป็นผลงานเพลงที่เขานั้นทำเพื่อแสดงความรักต่อ Hailie Jade Scott ลูกสาวลูกสาววัย ยี่สิบแปด ปีของเขานะครับเธอนั้นทำเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายของวิดีโอเปิดตัวซิงเกิลด้วยการมอบเสื้อกีฬาที่เขียนคำว่า Grandpa อยู่ซึ่งหมายความว่า Eminem นั้นซึ่งอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนั้นกำลังจะเป็นคุณตาในไม่ช้าคุณเยี่ยมยุทธและเฮลี่ก็มีภาพยืนยันจากผลอัลตราซาวด์อีกด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการรวมภาพชีวิตของพ่อลูกคู่นี้นะครับ ที่ผ่านมาตลอดหลายปีรวมทั้งโมเมนต์ซึ้งๆของพ่อที่มีการส่งตัวลูกสาวในพิธีแต่งงานซึ่งเปี่ยมไปด้วยอารมณ์นะครับเฮลี่นั้นได้ประกาศว่าเธอนั้นตั้งท้องผ่านทาง Instagram โดยเผยว่ามีกำหนดคลอดในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็คือปีหน้านั่นเองนะครับสามีของเธอครับเอแวน แมคคลินทอกซึ่งทั้งคู่นั้นก็คือพบกันครั้งแรกตอนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตทเมื่อ แปด ปีก่อนนะฮะ สำหรับเพลง Temporary นั้นมี Skylar Grey ร่วม featuring นะครับเป็นหนึ่งในสองเพลงในอัลบั้มใหม่ที่แรปเปอร์ Eminem นั้นอุทิศให้กับลูกๆซึ่งนอกจากเฮลี่แล้วเนี่ยยังมีอาเลียนาและสตีวีด้วยทั้งสามนั้นเป็นลูกของแรปเปอร์ผู้นี้กับอดีตภรรยาที่ชื่อคิมสกอตนั่นเองนะครับโดยอีกเพลงหนึ่งคือเพลง Somebody Save Me นะเป็นเพลงที่เหมือนกับเป็นการขอโทษที่ Eminem นั้น มีความบกพร่องในหน้าที่ของคุณพ่อนะเขายอมรับว่าอย่างนั้น อัลบั้มเพลงนี้ซึ่งเริ่มออกมาเมื่อเดือนกรกฎาคมนั้นเป็นอัลบั้มที่สิบสองแล้วนะก็เรียกว่าผมว่าอยู่ค้างฟ้านั้นก็คงไม่ผิดนะหลายคนอาจจะเคยได้ฟังซิงเกิล Houdini แล้วก็ Toby ที่อยู่ในอัลบั้มล่าสุดนี้โดยเพลงล่าสุดนะของ Eminem นั้นเปิดตัวอันดับหนึ่งของ Billboard สองร้อย มาแล้วนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมคุณเยี่ยมยุทธ
ครับส่วนตัวผมเองก็เป็นแฟนเพลงของ Eminem มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วนะครับแล้วก็ได้ยินชื่อของเฮลี่เนี่ยที่เป็นลูกสาวเขาอยู่ในหลายเพลงก็
ครับ ครับ
ตกใจเหมือนกันที่รู้ตัวอีกทีก็คืออ่านข่าวแล้วก็อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะมีลูกนะครับฟังเพลงเขาทีไรก็น้ำตาจะไหลนะครับเพราะว่าเขาร้องเร็วผมฟังไม่ทัน
ครับ
<laughs> ครับ โอเคครับข่าวสุดท้ายของเราในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสัตว์โลกอีกแล้วนะครับ
ครับ
เอ่อเป็นเรื่องราวของสัตว์โลกเซเลบสัปดาห์ที่แล้วเรารายงานเรื่องราวของเจ้าเพนกวินเพสโตนะครับก่อนนั้นเราก็รายงานเรื่องราวของหมูเด้งมาอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
วันนี้มีเซเลบที่เราจะนำเสนอก็คือบีเวอร์นะครับที่ชื่อว่านิบบี้ครองใจชาวเน็ตจากรัฐแมสซาชูเซตส์ครับซึ่งนอกจากความน่ารักที่ตกเป็นที่สนใจของคนแล้วเนี่ยเรื่องราวเส้นทางของการถูกสั่งให้มันหวนคืนสู่ธรรมชาติรวมถึงเสียงค้านของคนที่ออกมาพูดถึงคำสั่งดังกล่าวให้ควรอยู่กับมนุษย์ต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่คนกำลังสนใจเหมือนกันครับ บีเวอร์เพศเมียอายุสองปีตัวนี้นะครับได้รับความนิยมบนโลกออนไลน์ตั้งแต่สมัยแบบว่าเป็นลูกบีเวอร์เลยนะครับหลังจากแจ้งเกิดจากคอนเทนต์ที่เผยแพร่โดยศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า New House Wildlife Rescue ที่ช่วยเหลือมันมาจากข้างถนนครับ
โอ้แล้วรูปน่าเอ็นดูมากนะกำลังน้องกำลังแทะฟักทองอยู่เลยนะครับ
ครับ ใช่ครับเหมือนเอาละมุดกับกีวีสองก้อนมาต่อกัน <laughs> อีกแล้วนะครับคือความน่ารักปุกปุยแล้วก็ท่วงท่าอิริยาบถหลายอย่างนะครับรวมถึงกิจกรรมที่ผมไปดูในวิดีโอมาก็มีการแบบว่าบีเวอร์เขาก็ชอบสร้างเขื่อนกันใช่ไหมครับเป็น ความประพฤติของสัตว์ชนิดนี้นะครับเขาก็มีการสร้างเขื่อนในบ้านของมนุษย์นะครับก็ความน่ารักเหล่านี้ก็เรียกคะแนนนิยมจนคอนเทนต์ของนีบี้ในเพจศูนย์ช่วยเหลือเนี่ยได้รับยอดไลค์ยอดรักมากเป็นพิเศษเลยนะครับ ความดังของนีบี้นั้นก็เรียกว่า เกือบถูกคุมกำเนิดนะครับในเวลาต่อมาหลังจากหน่วยงานด้านสัตว์ป่าและการประมงของรัฐแมสซาชูเซตส์หรือว่า Mass Wildlife มีคำสั่งให้ศูนย์ช่วยเหลือนั้นต้องเอาตัวนีบี้กลับคืนสู่ธรรมชาติครับ
อ้าวครับก็ทำให้แฟนๆนั้นเสียใจเลยนะ
ใช่ครับก็คำสั่งดังกล่าวก็เรียกว่ามีแรงปฏิกิริยาตอบโต้กลับมานะครับก็นำมาซึ่งการล่ารายชื่อออนไลน์เรียกร้องให้นีบี้นั้นอยู่กับมนุษย์ต่อไปจนได้ผู้สนับสนุนมากกว่า
ครับ
สองหมื่นห้าพัน รายชื่อไม่เพียงเท่านั้นยังมีกลุ่มผู้ช่วยเหลือสัตว์นะครับไปฟ้องร้องศาลให้ Mass Wildlife เนี่ยหยุดการกระทำดังกล่าวด้วย ก็ยื้อยุดฉุดกระชากอยู่พักหนึ่งครับจนกระทั่งมาถึงจุดคลี่คลายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เองครับหลังเมาราฮีลี่รัฐผู้ผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์ประกาศให้นีบี้นั้นสามารถอยู่กับศูนย์ช่วยเหลือต่อไปได้ครับ ฮีลี่กล่าวว่านีบี้นั้นครองใจพวกเราหลายคนรวมถึงตัวดิฉันด้วย และกล่าวด้วยว่าได้ออกใบอนุญาตให้บีเวอร์ตัวนี้อยู่กับศูนย์ช่วยเหลือดังกล่าว เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับสาธารณชนเกี่ยวกับความสำคัญของบีเวอร์ต่อระบบนิเวศครับ
อืม
คือพอพูดถึงสัตว์ป่าที่อยู่ในการดูแลของมนุษย์เนี่ยมันก็มักจะมี การโต้เถียงเรื่องนี้ออกมาว่าควรจะอยู่กับมนุษย์ต่อไปหรือว่าควรจะเอากลับคืนสู่ธรรมชาติใช่ไหมครับ คือในกรณีของบีเวอร์เนี่ยบีเวอร์ไม่ใช่สัตว์ที่อันตรายต่อการสูญพันธุ์นะครับแล้วก็พฤติกรรมการสร้างเขื่อนด้วยกิ่งไม้ของมันเนี่ยก็มีผลต่อทิศทางของน้ำและสร้างความซับซ้อนหลากหลายให้ระบบนิเวศในพื้นที่ที่มันอยู่ด้วยครับก็เรียกว่าถ้าอยู่ในป่าก็มีประโยชน์ต่อธรรมชาติและถิ่นที่อยู่นะครับแต่ในกรณีของนีบี้เนี่ยการหวนคืนสู่ป่าดูเป็นสิ่งที่คนกังวลนะครับ มีเสียงเจนนิวเฮาส์นะครับผู้ก่อตั้งกลุ่มช่วยเหลือสัตว์ New House Wildlife Rescue เนี่ยเขากล่าวว่าเคยลองให้นีบี้เนี่ยกับอยู่กับบีเวอร์ตัวอื่นในพื้นที่แล้วแต่ว่าไม่เป็นผลสำเร็จครับในทางกลับกันเนี่ยเจ้าบีเวอร์ตัวนี้เนี่ยกลับมีความชื่นชอบในตัวมนุษย์แล้วก็เล่นสนุกในสระน้ำแล้วก็อย่างที่บอกก็คือสร้างเขื่อนในบ้านของมนุษย์นะครับ เธอกล่าวว่าถ้าปล่อยนีบี้เข้าป่าเข้าธรรมกับคืนสู่ธรรมชาติโดยไม่มีเวลาให้มันมากพอเนี่ยก็อาจจะเผชิญกับความเสี่ยงถึงขั้นว่าปล่อยไปตายทิ้งในป่านะครับเพราะว่ามันไม่รู้วิธีสร้างที่อยู่อาศัยไม่รู้วิธีสร้างเขื่อนแล้วก็ไม่รู้วิธีการกักเก็บอาหารก่อนหน้าหนาวจะมาถึงซึ่งตอนนี้ที่นี่ก็ใบไม้ผลิแล้วนะครับอีกไม่กี่เดือนก็เข้าหน้าหนาวแล้วครับ
แล้วดูเหมือนว่า ทางทักษะทางสังคมกับบีเวอร์ตัวอื่นเนี่ยก็ไม่คุ้นชินนะเพราะว่ารายงานบอกว่าเหมือนจะสนิทกับคนมากกว่าด้วย
ใช่ครับเพราะว่าก็ส่วนหนึ่งคิดว่าเป็นเพราะการถูกช่วยเหลือตั้งแต่ที่ยังเป็นแบเบาะมากๆเลยนะครับทั้งนี้ครับ
ครับ
Newhouse ทิ้งท้ายว่า บีเวอร์เนี่ยจะมีช่วงที่พฤติกรรมเนี่ยจะนำไปสู่การแยกจากพ่อแม่ในช่วงอายุ สองถึงสาม ขวบครับหมายความว่าปีหน้าเนี่ยมันอาจจะส่งสัญญาณในการอยากกลับไปอยู่กับธรรมชาติก็ได้นะครับอาจจะอยากแยกกันอยู่กับมนุษย์แล้วนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรอดูกันต่อไป
อืมครับ
คือวิวาทะระหว่างให้คนเลี้ยงดูกับส่งคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือมีขึ้นเสมอมาพูดถึงตำแหน่งแห่งที่ของสัตว์ป่าในสังคมมนุษย์นะครับล่าสุดเรื่องเดียวกันนี้ก็ทำให้นึกถึงกรณีของหมูเด้งนะครับที่มีองค์กรด้านสิทธิและสวัสดิภาพสัตว์พีต้าเอเชียเรียกร้องสวนสัตว์เขาเขียวให้ปล่อยมาคืนสู่ธรรมชาติแทนที่จะถูกใช้ประโยชน์และจำกัดอิสรภาพในกรงตลอดชีวิตอันนี้ก็คือเรื่องที่พีต้าเอเชียเขาพูดนะครับ เสียงเรียกร้องรวมถึงกระแสต่อต้านในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ทำให้ผู้อำนวยการสวนสัตว์ออกมาชี้แจงครับว่ามีการจัดการสวัสดิภาพสัตว์และส่งเสริมคุณภาพชีวิตสัตว์เป็นอย่างดีไม่เพียงเท่านั้นนะครับสวนสัตว์เขาเขียวก็มีโครงการขยายพันธุ์สัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์และได้จัดทำเสื้อผ้าลายหมูเด้งและสินค้าอื่นขึ้นมาเพื่อนำรายได้ไปใช้ในโครงการดังกล่าวครับ
ครับที่เอาหมูเด้งมาให้ดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะบอกเลยนะว่าในอเมริกาหมูเด้งนั้นก็ยังคงมีความไวรัลต่อไปนะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยังก็ยังเห็นในข่าวหน้าฟีดของผมเหมือนกันนะเรียกได้ว่ายังอยู่ต่อนะครับใน
ครับ ครับ
กระบวนการสังคมสื่อออนไลน์ของสหรัฐยังคงรันวงการต่อไปนะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ ก็เป็นไวรัลที่เรียกว่าอะไรที่ไวรัลในโซเชียลมีเดียมากๆเนี่ยบ่อยครั้งก็คือจะเรียกว่าเอาไม่อยู่ฉุดไม่อยู่ ล่าสุดก็เห็นเพจทางการของรัฐเวอร์จิเนียเนี่ยก็มีการเอารูปหมูเด้งไปใช้เหมือนกันนะครับ
ครับ ใช่
เรียกว่า
ซึ่ง ซึ่งคุณ
เอาไม่อยู่จริง
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคุณเพิ่งพูดถึงรัฐเท็กซัสมานี่ก็มาถึงเวอร์จิเนียก็คือใกล้เราเข้ามาทุกทีนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับนั่นก็เป็นรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับจบด้วยเรื่องราวสัตว์โลกฮิวใจชุบชูใจในช่วงสุดสัปดาห์นะครับและวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลกผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยและสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้